สำหรับการจัดการกับพนักงานกลุ่มที่ 2 ใน ตอนต่อเนื่องจากที่ได้คุยไปในคราวก่อน คือกลุ่ม Deadwood นะฮะ เชื่อว่าท่านจะจำได้ พนักงานกลุ่ม Workhorse หรือกลุ่มม้าขยันเนี่ย ก็เอาตามที่ เจ้าของแนวคิดเขาว่ากันก็แล้วกันเนาะเป็นคนที่มี ผลการปฏิบัติงานเนี่ยอยู่ในเกณฑ์สูงแต่ศักยภาพในการทำงานต่ำนะครับนี่คือกลุ่มที่เป็น Workhorse นะครับ Workhorse เนี่ย เป็นกลุ่มที่ มีสัดส่วนนะครับปริมาณ เมื่อเทียบกับพนักงานทั้งหมดเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดเลยนะครับ กลุ่มนี้ เวลาที่เราจะจัดการกับเขาเนี่ยนะครับเราคงต้องเน้นการทำให้เขาได้เกิดความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องนั้นๆจริงๆอ่ะ การสอนงานแบบ OJT หรือ On the Job Training การฝึกอบรมหรือการเสริมทักษะใดๆจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องทักษะ ต้องแยกความรู้กับทักษะออกจากกันก่อนนะฮะทักษะคือความเชี่ยวชาญความช่ำชอง หรือความ ถนัดในการปฏิบัติสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งมันจะต้องอาศัยความรู้เป็นพื้นฐานมาก่อนนะครับ คนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ย ก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้อง รู้จักเครื่องมือ รู้จักเทคนิควิธีการที่จะทำให้พนักงานของตัวเองเนี่ยเกิด การเรียนรู้เกิดความรู้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือมันต้องให้เขาจำสิ่งที่เขาเรียนรู้มาได้ พอให้เขาจำสิ่งที่เขาเรียนรู้มาได้เนี่ย ทางออกมันก็เลยเป็นเรื่องของการให้ลองทำให้ฝึกทำแล้วเราก็ feedback ให้คำแนะนำโอเคนะฮะ เน้นให้เกิดประสบการณ์นั่นเองเพราะประสบการณ์จะทำให้เขาเกิดการจำนะครับ ในขณะหนึ่งเนี่ย มันมีความจำเป็นเนาะที่ ต่อให้พนักงานกลุ่มเนี่ยเขาไม่ค่อยท้อนะ แต่ความรู้สึกอยากได้กำลังใจจากผู้บังคับบัญชาอย่างท่าน อยากได้แรงกระตุ้นนะครับอยากจะได้แรงฮึดจากท่านจากการพูดคุยจากการชื่นชมของท่านเนี่ย มันก็เลยทำให้ท่านเอง จะต้องไม่ประหยัดคำพูดในเรื่องแบบนี้ นะครับจะต้องพูดคุยให้กำลังใจจะต้องพูดคุยกระตุ้นจูงใจกันเสมอเพื่อให้พนักงานเกิดการเรียนรู้ คราวนี้ ถ้าเราจะรู้ว่า กลุ่ม Workhorse เนี่ยกลุ่มม้าขยัน เขามีพัฒนาการการเรียนรู้ไปมากขึ้นแค่ไหนท่านก็ต้องประเมินเนี่ย ท่านต้องทำเป็น progressive นะครับคือดูว่าเขามีความคืบหน้า มีความก้าวหน้าในพัฒนาการเรื่องความรู้ทักษะเขามากน้อยแค่ไหน ท่านอาจจะใช้วิธีการติดตามในการสังเกตดูด้วยตนเองนะครับหรือว่าท่านอาจจะใช้วิธีการ ให้เขามาเล่าให้เราฟังว่าเขาเกิดการเรียนรู้ในเรื่องอะไรบ้างนะครับจริงๆถ้าถามผมนะผมคิดว่าการให้เขามาแชร์มาเล่าให้เราฟังเนี่ย มันจะได้ผลดีนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันจะทำให้เขา เกิดความจำเพราะเขาต้องเตรียมข้อมูลมาถูกต้องไหมแต่ถ้าเราบอกว่าเดี๋ยวพี่ขอ feedback นิดนึงนะ น้องมีพัฒนาการขึ้นแบบโน้นแบบนี้อย่างเงี้ย คือบางทีเขาก็ไม่ได้คิดในเรื่องที่ตรงกับเราอะ ดังนั้นเราใช้วิธีการให้น้อง มา feed forward ให้เรานะครับ หรือมาบอกเราอะให้เราเห็น ความคืบหน้าจากปากของเขาโดยตรงเลยจะดีกว่า แล้วหลังจากนั้นเน่ยเราก็ feedback เขา ว่าในมุมมองของเราจากที่เรา observe หรือเราสังเกตดูพฤติกรรมการทำงานของเขา ทักษะความคล่องแคล่วในการทำงานของเขาเนี่ยเรามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ แน่นอนครับ เราจะสามารถปั้น workhorse ไปเป็น star ได้ ดังนั้นเนี่ย เวลาที่เรา พัฒนาลูกน้องกลุ่มเนี่ยเราควรจะต้องใส่ความท้าทายมากขึ้นเป็นลำดับลำดับ งานยากขึ้นยากขึ้นเป็นลำดับ แต่ว่ามันไม่ได้แบบ ยากถึงขนาดที่ star เลยนะ เพราะ star เนี่ยอันนี้ สามารถรับหรือ carry งานที่ยากๆท้าทายความสามารถได้แต่กลุ่มที่เป็น workhorse เนี่ยมันจะต้องใช้วิธีการมอบหมายงานที่ยากขึ้นแล้วก็ประกบ มอบหมายงานที่ยากขึ้นแล้วก็ประกบ นะครับ มันจะแตกต่างจาก star ที่บางที star เนี่ยคือปล่อยให้เขาแล้วเขาทำได้เลยอย่างเงี้ยนะครับ สำคัญมากเลยนะครับ เนื่องจากศักยภาพในการทำงานต่ำแต่ผลงานออกมาได้ดีเนี่ยแม้มันจะรู้สึกขัดแย้งกันในใจผมนิดนึงนะฮะ แต่ผมว่าโฟกัสของท่านเนี่ยตามแนวคิดนี้มันก็อยู่ที่ การไปทำให้เขามีความพร้อมในการปฏิบัติงานตามหน้าที่ของเขา นะครับ โดย ความใกล้ชิดของเราปล่อยไม่ได้อะ ถ้าต้องการผลลัพธ์ที่ดีนะก็คงจะต้องไม่ปล่อยนะครับ ให้เขาได้เกิดการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำโดยตัวเขาเองเนี่ยจะดีมากนะครับ Workhorse ใน แง่มุมของหนังสือนะครับ ที่ชื่อว่า Effective Succession Planning เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็เสริมด้วยมุมมอง ของผมในบางเรื่องเข้าไปนะครับ ลองทบทวนดู ในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งจากการฟังซ้ำครับ